บอกว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่อยากเห็นชัด
ต้องถอดแว่นครับถอดแว่นมา
พี่เป้ครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้างดีกว่าปิงปองว่าไงบ้าง
ๆมันต้องเห็นทั้งหมดอ่ะ
มันต้องให้แรงกว่านี้มันต้องให้แรงกว่านี้
ใครที่จะได้ไป exclusive ข้างในฟองโฟมนะฮะ
กล้าถอดหรือเปล่ากล้าถอดหรือเปล่านะครับ
ต้องแบบว่าสุดๆจริงๆคือตอนนี้สอง
มีบ็อกเซอร์ไหม
ส่งเสียงเลย เอาถอดเลยถอดเลยถอดเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ ขอเสียงตบมือให้กับผู้ชายใจกล้าทั้งสามคนนี้ด้วยครับผม
มีใคร
สุดยอดจริงสุดยอดจริง
ดูเหมือนจะไม่มีใครกล้าสู้เขาเนี่ยฮะ มีเปล่ามีเปล่า มีเปล่า
เอาสิ
เอาเลยครับเดี๋ยวช่วยดึงก่อนเอาดึงเลยพี่ดึงเลย
โอเคครับพี่ปอช่วยดึงหน่อยครับ
ซักหรือยังเนี่ยซักหรือยังเนี่ย
ดึงออกหมดเลยครับตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
บางคนอาจจะไม่กล้านะฮะ
ยอมแล้วเหรอพี่ เฮ้ยเกงในก็ไม่ต้องกลัวพี่
เกงในถอดเลยพี่
อาจจะได้รางวัลก็ได้นะครับ
ถอดเลยพี่
ไม่แต่เขาตกใจแต่เขาตกใจ
กล้าถอดหรือเปล่า
ได้พี่ได้พี่ได้ครับได้ครับ
นะครับ
โอเคครับโอเคครับได้พี่
พี่ไหนก็ขึ้นไปแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
โอเคพี่
คือ ตอนนี้ใกล้ถึงรอบตัดสินแล้วนะฮะคือเรามีเวลาให้ตัดสินใจสักครู่เดียวถ้ากล้าถอดก็กล้าเต้นกล้าเต้นก็กล้าไป exclusive ข้างใน
อ้าวบายไปหนึ่งพี่ ถ้าพี่ถอดนะพี่อันดับหนึ่งแน่นอนพี่เกงในตัวเดียวอ่ะ
กล้าไหมครับกล้าไหมครับ
ถอดเลยพี่ ถอดเลย
เพื่อนๆส่งเสียงหน่อยแล้วกล้าเปล่า
กลัววัยรุ่นตกใจกลัววัยรุ่นตกใจครับผม จัดเลยพี่จัดเลยพ่อรักไงมาเยอะพ่อรัก
ไม่รู้ว่ากล้าถอดหรือว่ากลัวหดนะฮะ
อ้าวไม่กล้านะครับ
ถอดพี่ถอดเพื่อโหที่หนึ่งเลยที่หนึ่งเลยครับ
เหลือสองหนุ่มนี้สิพี่
เดี๋ยวผมจะให้สาวๆมาอยู่ตรงกลางสาวๆเชิญตรงกลางเลยฮะ
เชิญครับผม
สาวๆเชิญตรงกลางครับผม สาวๆเนี่ยถูกใจคนไหนก็เลือกเอาแล้วกัน
นะครับ